สวัสดีครับ วันนี้จะขออนุญาตนะครับมาบรรยายพิเศษเกี่ยวกับการปรับเงินชดเชยนะครับรอบวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกแปด นะครับการปรับเงินชดเชยวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม หกแปด ในที่นี้นะจะมีแบ่งเป็น สอง กลุ่มหลักๆนะครับกลุ่มแรกคือข้าราชการส่วนท้องถิ่นนะครับประเภททั่วไปวิชาการอำนวยการบริหารนะครับกลุ่มที่สองก็คือข้าราชการครูนะครับบุคลากรทางการศึกษาที่อยู่ในระบบวิทยาฐานะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเราจะแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักนะวันนี้ที่เอามาฝากนะครับการปรับเงินเดือนชดเชยจริงๆเนี่ยหัวใจสำคัญมีอยู่สองเรื่องนะครับเรื่องแรกเลยที่สำคัญที่สุดคือวุฒิการศึกษาวุฒิการศึกษาที่เขาเอามาใช้เป็นฐานในการปรับชดเชยได้เชื่อว่านะครับถ้าประเด็นวุฒิการศึกษานะทุกคนกระจ่างเข้าใจนะครับการปรับชดเชยครั้งนี้ไม่มีอะไรเลยฮะนะถ้าคุณรู้ว่าวุฒิไหนใช้ได้วุฒิไหนใช้ไม่ได้นะครับการไปอ่านค่าตารางนะครับในการปรับชดเชยไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จะมาฝากเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือการพิจารณาว่าวุฒิการศึกษาใดนะครับที่มีสิทธิ์เอามาใช้ได้นะครับส่วนที่สองก็คือโปรแกรมนะครับโปรแกรมที่เกี่ยวกับการปรับชดเชยนะก็เหมือนเดิมที่เราเคยทำกันเมื่อปีที่แล้วนะครับวันนี้ผมทำโปรแกรมเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวจะมีคลิปนะที่สอนใช้โปรแกรมโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะคลิปนี้จะมาคุยกันเรื่องวุฒิก่อนนะครับแต่ผมจะมีโปรแกรมให้พวกเราดาวน์โหลดไปพร้อมกันเลยนะแต่การสอนใช้โปรแกรมจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับจะได้ชัดเจนนะมาดูเรื่องวุฒิก่อนนะครับวุฒิการศึกษาที่เอามาใช้ปรับชดเชยได้นะครับของข้าราชการนะมาดูของข้าราชการประเภททั่วไปวิชาการอำนวยการบริหารก่อนนะครับประเภททั่วไปวิชาการอำนวยการบริหารเนี่ยการปรับชดเชยของเขานะจะแบ่งเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่สองตัวนะครับตัวแรกเนี่ยคือประกาศ นะประกาศปรับเงินเดือนชดเชยนะชื่อประกาศมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดให้ข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นได้รับเงินเพิ่มขึ้นตามคุณวุฒินะครับพศสองห้าหกเจ็ดประกาศตัวนี้เนี่ยนะถามว่าสำคัญยังไงประกาศตัวนี้เป็นตัวกำหนดอัตรานะครับว่าวุฒิการศึกษาใดตำแหน่งใดระดับใดจะได้รับชดเชยเท่าไหร่นะครับอันนี้คือความสำคัญของประกาศแต่สิ่งที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะครับสำคัญมากด้วยในการปรับชดเชยก็คือหนังสือกำหนดแนวทางปฏิบัตินะครับหนังสือกจกทกอบตนะครับด่วนที่สุดที่มทศูนย์แปดศูนย์เก้าจุดสามทับวสี่สี่หกห้านะครับลงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมหกเจ็ดนะเพราะหนังสือตัวนี้สำคัญยังไงหนังสือตัวนี้จะเป็นตัวที่กำหนดนะครับว่าการปรับชดเชยของเราเนี่ยแต่ละเงื่อนไขแต่ละเหตุการณ์ต้องดำเนินการยังไงนะครับเพราะฉะนั้นการปรับชดเชยของข้าราชการจะใช้อยู่สองตัวหลักนะครับแล้วก็จะมีอยู่อีกหนึ่งตัวประกอบย่อยนะหนึ่งตัวประกอบย่อยคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วมาดูตัวหลักตัวที่หนึ่งก่อน ตัวหลักตัวที่หนึ่งคือประกาศมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการกำหนดให้ข้าราชการหรือพนักงานส่วนท้องถิ่นได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นนะครับตามคุณวุฒิพศสองห้าหกเจ็ดประกาศตัวนี้นะครับหลักการไม่มีอะไรนะหลักการกำหนดไว้ว่านะครับข้าราชการที่บรรจุก่อนหนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดหรือหนึ่งพฤษภาคมหกแปดนะครับให้ข้าราชการกลุ่มนี้นะได้รับการปรับเงินเพิ่มขึ้นตามคุณวุฒินะครับที่มีสิทธิ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดหรือหนึ่งพฤษภาคมหกแปดแล้วแต่กรณีนะครับตามบัญชีขั้นและจำนวนขั้นเงินเดือนที่ได้รับปรับเพิ่มขึ้นตามคุณวุฒิผนวกหนึ่งหรือผนวกสองผนวกหนึ่งก็ใช้ตอนปีหกเจ็ดผนวกสองก็ใช้ตอนปีหกแปดนะครับโดยนะครับการปรับเงินตรงนี้นะหลักเกณฑ์กำหนดว่าให้คุณพิจารณาว่าเงินเดือนเขาอยู่ในช่วงไหนของช่องที่หนึ่งนะครับให้ปรับชดเชยตามขั้นที่กำหนดในช่องที่สองเมื่อปรับแล้วนะครับจะต้องไม่เกินอัตราในช่องที่สามนะครับหมายความว่าอะไรอ่ะมาดูนะครับยกตัวอย่างนี่ผมเอาผนวกหนึ่งมาให้ดูนะครับสมมุติว่าผนวกหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปเปิดดูตามประกาศจะหน้าตาแบบนี้แล้วผนวกหนึ่งเนี่ยนะอย่างเช่นตัวอย่างที่ผมหยิบมาให้เราดูวันนี้จะเป็นวุฒิการศึกษาระดับปริญญาโทของประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการถามว่าวิธีการอ่านค่าตารางตัวนี้อ่านยังไงนะครับไม่ยากนะตัวนี้แล้ววิธีการอ่านค่ายกตัวอย่างเช่นสมมุติต้นสังกัดของเรานะมีนักทรัพยากรบุคคลอยู่ระดับปฏิบัติการอยู่คนหนึ่งนะครับปัจจุบันเนี่ยนะคุณก็มาดูก่อนตารางวิชาการปฏิบัติการนะครับปัจจุบันนะเขามีคุณวุฒิรัฐศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับซึ่งเป็นคุณวุฒิปโทที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งของเขานะเพราะฉะนั้นนะครับก็มาดูช่องวุฒิการศึกษาตอนนี้รู้แล้ววุฒิอะไรรู้แล้วระดับไหนนะครับมาดูต่อนะปรากฏว่าข้อเท็จจริงเงินเดือนณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดของเขาเนี่ยอยู่ขั้นที่ยี่สิบสามนะครับ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็มาดูนะตารางใน ช่องที่หนึ่งนะครับขั้นยี่สิบสามก็อยู่ในช่วงที่สี่นะครับ ยี่สิบสามจุดห้า ถึง ยี่สิบหก นะครับตารางบอกว่าอะไรตารางบอกว่าทุกคนที่รับเงินอยู่ในช่วงนี้ ให้ได้รับการปรับชดเชย หนึ่งจุดห้า ขั้นแสดงว่าวันนี้คุณเงินเดือนรับอยู่ขั้นยี่สิบสามก็บวก หนึ่งจุดห้า รับอยู่ขั้นยี่สิบห้าก็บวก หนึ่งจุดห้า เท่ากันทุกคนที่อยู่ในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคนนี้เดิมเขาอยู่ขั้นยี่สิบสามบวก หนึ่งจุดห้า ขั้นนะก็กลายเป็นเงินเดือนใหม่ที่ขั้นยี่สิบห้านะครับคุณก็มาตรวจสอบนิดเดียวไอ้เงินเดือนใหม่ที่บวก หนึ่งจุดห้า แล้วเนี่ยขั้นยี่สิบห้าเกินยี่สิบเจ็ดไหมถ้าไม่เกินนี่แหละครับคือเงินที่เขาได้รับนะมีสิทธิ์ได้รับการชดเชยณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดหรือหกแปดนะครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งบ้างนะครับสมมุติมีนักทรัพย์เหมือนกันอีกคนหนึ่งนะครับ เขามีวุฒิรัฐศาสตร์นะครับมหาบัณฑิตเหมือนกันนะแสดงว่าดูตารางช่องเดียวกันเลยแต่ปรากฏว่าเงินเดือนณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดของเขาเนี่ยอยู่ขั้นยี่สิบหกนะครับข้อสังเกตคืออะไรคนนี้กับคนเมื่อกี้เนี่ยเงินเดือนอยู่ในช่วงเดียวกันคือ ยี่สิบสามจุดห้า ถึง ยี่สิบหก นะสังเกตตรงนี้ก่อนนะฮะถัดมานะครับหลักเกณฑ์บอกว่าทุกคนในช่วงนี้ต้องได้ หนึ่งจุดห้า แสดงว่าคนที่ ยี่สิบสามจุดห้า ได้ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันคนนี้ ยี่สิบหก ก็ต้องได้ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะครับแต่ปรากฏว่าพอเราบวก หนึ่งจุดห้า ให้คนนี้ไปแล้วนะครับขั้นที่เขาได้หลังปรับชดเชยนะครับกลายเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับเพราะฉะนั้นพอกลายเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เมื่อไหร่นะตรงนี้แหละครับนะต้องมาดูตามช่องที่สามช่องที่สามบอกว่ารวมแล้วห้ามเกิน ยี่สิบเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นคนนี้นะบวกได้ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ก็จริงแต่จะได้รับเพียง ยี่สิบเจ็ด นะเพราะฉะนั้นตรงนี้อันนี้คือวิธีการอ่านตารางปรับชดเชยนะครับสำหรับเงินเดือนที่คุณจะมาพิจารณาตามตารางต้องเป็นเงินเดือนณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดนะครับหนึ่งพฤษภาคมหกแปดหมายความว่าอะไรก็เป็นเงินเดือนที่อยู่หลังการเลื่อนขั้นเงินเดือนวันที่หนึ่งเมษายนหกแปดนะครับเพราะฉะนั้นเราออกคำสั่งเลื่อนเงินเดือนเมื่อไหร่นะครับเริ่มจัดทำบัญชีชดเชยได้แล้วนะแต่แค่เริ่มจัดทำนะยังไม่ใช้นะครับเพราะอะไรต้องรอให้ถึงวันที่หนึ่งพฤษภานะครับเพื่อเพื่อระหว่างหนึ่งเมษาถึงหนึ่งพฤษภาเนี่ยเพื่อนได้เลื่อนขั้นไปแล้วแต่เขาอาจจะได้รับวุฒิมาสูงขึ้นระหว่างนั้นหรือเขามีการโยกย้ายถ่ายโอนเปลี่ยนตำแหน่งระหว่างนั้นนะครับตารางที่เราทำเป็นตุ๊กตาไว้เนี่ยนะมันก็อาจจะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงนะครับเพราะฉะนั้นหลังวันที่หนึ่งเมษาคุณทำตารางไว้ก่อนได้แต่ยังใช้ไม่ได้ต้องรอจนถึงวันที่หนึ่งพฤษภานะครับหนึ่งพฤษภาเมื่อไหร่นะทุกอย่างนิ่งแล้วก็ออกคำสั่งปรับชดเชยได้เลยนะครับอ่ะมาดูต่อ เมื่อกี้เราพูดถึงอีกตัวหนึ่งคือหนังสือซักซ้อมแนวทางปฏิบัตินะครับวสี่สี่หกห้าหนังสือซักซ้อมแนวทางปฏิบัติวสี่สี่หกห้าตรงเนี้ยนะมีความสำคัญยังไงมาดูนะครับหนังสือซักซ้อมแนวทางปฏิบัติวสี่สี่หกห้าข้อ สองจุดสอง สองจุดหนึ่ง เนี่ยเราผ่านมาแล้ว สองจุดหนึ่ง คืออะไรคือการกำหนดว่าหนึ่งหกเจ็ด หนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดเนี่ยชดเชยยังไงแล้ววันนี้นะนาทีนี้เราอยู่ในข้อ สองจุดสอง แล้ว สองจุดสอง เนี่ยกำหนดว่าข้าราชการที่บรรจุก่อนวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเลยที่เป็นข้าราชการท้องถิ่นวันนี้นั่งอยู่วันนี้นะเข้าข่ายนี้หมดเลยนะครับบรรจุก่อนหนึ่งพฤษภาคมหกแปดนะครับ สองจุดสอง บอกว่าใครก็ตามบรรจุก่อนวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดให้ผู้นั้นได้รับเงินเพิ่มขึ้นตามคุณวุฒิที่เป็นคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง เพราะฉะนั้นมีวุฒิอะไรจะมาใช้ได้วุฒินั้นต้องตรงตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นวิศวกรนะบังเอิญไปจบป.โทบริหารธุรกิจมาอย่างนี้แม้ตัวเองจะมีวุฒิบริหารธุรกิจแม้จะเคยเพิ่มวุฒิบริหารธุรกิจนี้ไว้ในกพเจ็ดแต่ก็ไม่สามารถใช้วุฒิบริหารธุรกิจตัวนี้ได้เพราะอะไรเพราะไม่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์บอกว่าวุฒิถ้าคุณมีตรงแล้วให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับออกคำสั่งมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่งพฤษภาคมหกแปดเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ สองจุดสอง ไม่มีอะไรนะแนวทางที่กำหนดไว้บอกว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดทุกแห่งต้องออกคำสั่งปรับชดเชยให้ข้าราชการในสังกัดตัวเองด้วยนะครับอันนี้คือข้อ สองจุดสอง ถัดมานะครับข้อที่สามข้อที่สามบอกว่าข้าราชการผู้ใดก็ตามที่มีคุณวุฒิสูงขึ้นและนายกมีคำสั่งให้รับเงินเดือนตามวุฒิก่อนหนึ่งพฤษภาคมหกแปดให้ผู้นั้นมีสิทธิ์ปรับชดเชยตามวุฒินั้นด้วยครับตรงนี้เนี่ยเราเขียนมาเพื่ออะไรเพื่อให้พวกเราเนี่ยไม่สับสนนะครับเดี๋ยวพวกเราจะสับสนว่าสมมุตินะตอนเดือนกุมภาพันธ์หกแปดเคยจบปโทมาแล้วนะจบตอนเดือนกุมภาเอาวุฒิปโทตัวเนี้ยมาเป็นสิทธิ์รับเงินตามวุฒิปรับเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ แล้วนะพวกเราก็อาจจะเกิดข้อสงสัยว่าแล้วหนึ่งพฤษภาเนี่ยยังสามารถปรับชดเชยได้อยู่ไหมนะถ้าปรับชดเชยเอาวุฒิปโทตัวนี้ปรับได้ไหมนะตรงนี้ข้อสามมันกำหนดชัดเจนแม้ว่าคุณจะเคยเอาวุฒิตัวเนี้ย ปรับให้ได้รับเงินเดือนตามวุฒิมาก่อนหน้านี้แล้วก็คือก่อนหนึ่งพฤษภาแล้วณวันที่หนึ่งพฤษภาคุณก็ยังมีสิทธิ์เอาวุธตัวนี้เป็นฐานคำนวณในการปรับชดเชยอีกนะครับอันนี้คือข้อที่สามถัดมาข้อที่สี่ข้อที่สี่บอกว่าข้าราชการที่มีคุณวุฒิสูงขึ้นแต่นายกยังไม่มีคำสั่งให้รับเงินเดือนตามวุฒินั้นก่อนวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปด เนื่องจากนะครับเงินเดือนสูงกว่าเงินเดือนตามคุณวุฒินะครับให้ข้าราชการผู้นั้นมีสิทธิ์ปรับเงินเดือนชดเชยตามวุฒินั้นด้วยนะครับตรงนี้ก็จะกลับกับข้อที่สาม ข้อที่สี่เนี่ยกำหนดว่าสมมุติคุณได้วุฒิมาตอนหนึ่งกุมภาพันธ์หกแปดเหมือนกันเหมือนกับคนที่สามเลยแต่ปรากฏว่าณวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยคุณเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน แล้วสมมุตินะเพราะฉะนั้นคุณเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน สูงกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับตามหลักเกณฑ์คุณก็ไม่ต้องเอาวุฒิมาปรับให้ได้รับเงินเดือนตามวุฒิเพราะถ้าคุณปรับเงินเดือนจะน้อยลงแต่คุณมีสิทธิ์เอาวุฒิเพิ่มในกพเจ็ดได้เพื่อเป็นคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งเพราะฉะนั้นกลุ่มที่สี่คือกลุ่มนี้แหละครับเงินเดือนสูงกว่าขั้นต่ำปโทแล้วเลยไม่เคยได้รับคำสั่งปรับเงินเดือนตามวุฒิปโทแต่มีคุณวุฒิปโทก่อนหนึ่งพฤษภาคมหกแปดแล้วก็ให้คนเนี้ยนะมีสิทธิ์ปรับชดเชยฐานวุฒิปโทณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดด้วยนะครับอ่ะข้อที่ห้าข้อที่ห้าบอกว่าข้าราชการนะครับที่บรรจุก่อนหนึ่งพฤษภาคมหกแปดทุกคนนะครับแต่ได้รับวุฒิสูงขึ้นหลังหนึ่งพฤษภาคมหกแปดนะครับแสดงว่าใครก็ตามนั่งอยู่วันนี้กำลังเรียนปโทปเอกอยู่แต่ยังเรียนไม่จบ จนถึงวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดก็ยังเรียนไม่จบอีกแต่ใกล้จะจบแล้วนะหลักเกณฑ์บอกว่าให้คุณปรับชดเชยณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดตามคุณวุฒิเดิมก่อนแสดงว่าเรียนปโทอยู่ใกล้จะจบแล้วใกล้จะจบเอามาใช้ได้ไหมไม่ได้แค่ใกล้จะใช้ได้แล้วเพราะฉะนั้นณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดก็ปรับชดเชยตามวุฒิเดิมก่อนถ้ามีวุฒิปตรีก็ปรับชดเชยปตรีหลังจากนั้นวันใดก็ตามคุณสำเร็จวุฒิปโทมานะครับก็ให้ไปตรวจสอบว่านะตามแนวทางนี้นะวันที่คุณสำเร็จการศึกษาเนี่ยเงินเดือนคุณถึงขั้นต่ำวุฒิที่สำเร็จการศึกษาหรือยังถึงขั้นต่ำปโทหรือยังถึงขั้นต่ำปเอกหรือยัง หากยังไม่ถึงขั้นต่ำนะณวันที่สำเร็จการศึกษาก็ออกคำสั่งให้รับเงินเดือนตามวุฒิอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือหลักกำแนวทางปฏิบัติข้อที่ห้า ถัดมาข้อที่หกข้าราชการคนใดก็ตามบรรจุก่อนหนึ่งพฤษภาคมหกแปดแต่โอนย้ายมีผลวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดนะครับให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่รับโอนออกคำสั่งรับโอนก่อนจากนั้นจึงออกคำสั่งปรับเงินเดือนชดเชยเพราะฉะนั้นใครก็ตามขอความเห็นชอบโอนมีผลวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดที่เดิมไม่ต้องทำอะไรนะครับที่ใหม่ให้ออกคำสั่งรับโอนแล้วก็ออกคำสั่งปรับชดเชยให้เขาด้วยนะครับ ถัดมาข้อที่แปดข้าราชการที่มีการเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับย้ายมีผลวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีคำสั่งเลื่อนระดับย้าย เลื่อนตำแหน่งก่อนออกคำสั่งปรับชดเชยตรงนี้มีความสำคัญนะครับต้องระวังนะมีความสำคัญทั้งทางที่ดีและทางที่ไม่ดีทางที่ดีคืออะไรยกตัวอย่างเช่นสมมุติเดิมเราเป็นข้าราชการประเภททั่วไปนะครับมีวุฒิปตรีถามว่าถ้าประเภททั่วไปมีวุฒิปตรีเนี่ยตอนปรับชดเชยคุณปรับฐานไหนคุณปรับได้ฐานสูงสุดไม่เกินปวส เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นประเภททั่วไปแม้จะมีวุฒิปตรีณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดคุณก็ยังต้องปรับชดเชยฐานปวสอยู่แต่ปรากฏว่าข้าราชการประเภททั่วไปคนนี้ที่มีวุฒิปตรีเนี่ยดันนะครับสอบคัดเลือกเปลี่ยนสายงานแล้วแต่งตั้งมีผลหนึ่งพฤษภาคมหกแปด นะครับเพราะฉะนั้นการออกคำสั่งถ้าคุณออกคำสั่งปรับชดเชยก่อนแสดงว่าเขายังไม่แต่งตั้งเขายังเป็นทั่วไปอยู่ก็ต้องปรับชดเชยฐานปวส แต่ถ้าคุณออกคำสั่งแต่งตั้งก่อนจากทั่วไปข้ามมาเป็นวิชาการแล้วจึงออกคำสั่งปรับชดเชยอย่างนี้นะตอนปรับชดเชยก็จะกลายเป็นปรับชดเชยวุฒิปตรีตำแหน่งวิชาการเพราะฉะนั้นในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ได้สองรูปแบบนะหลักเกณฑ์ก็เลยกำหนดว่าให้คุณออกคำสั่งอื่นให้เรียบร้อยก่อนเขาจะเลื่อนตำแหน่งเลื่อนระดับจะย้ายออกให้เรียบร้อยนะครับออกเสร็จแล้วเนี่ยค่อยมาดูว่าเขามีคุณสมบัติปรับชดเชยหรือไม่ถ้าเขามีคุณสมบัติปรับชดเชยฐานวุฒิใดค่อยออกคำสั่งตามนะครับหรืออีกตัวอย่างหนึ่งกรณีย้ายสมมุติวิศวะคนเมื่อกี้ มีวุฒิปตรีวิศวะมีวุฒิปโท บริหารธุรกิจปรากฏว่าถ้าเขาเป็นวิศวะณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดเขาไม่ได้ปรับชดเชยฐานปโทปรับฐานปตรีนะวิศวะคนนี้ดันบังเอิญนะครับมีการขอย้ายเปลี่ยนตำแหน่งไปดำรงตำแหน่งนักทรัพย์สมมุติ เพราะฉะนั้นเนี่ยณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดนะครับเขาได้รับคำสั่งให้ย้ายเป็นนักทรัพย์แล้วถามว่าการปรับชดเชยของคนนี้คิดยังไงแล้วถ้าคุณไม่ยอมออกคำสั่งย้ายเขาก่อนคุณออกคำสั่งชดเชยก่อนแสดงว่าณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดเขายังเป็นวิศวะอยู่คุณออกคำสั่งปรับชดเชยวิศวะวุฒิปโทไม่ตรงก็ต้องชดเชยปตรีแต่กลับกันถ้าคุณออกคำสั่งย้ายเขาก่อนจากวิศวะมาเป็นนักทรัพย์เพราะฉะนั้นตอนคุณออกคำสั่งปรับชดเชยแล้วเขาก็เป็นนักทรัพย์แล้ววุฒิปโทเขาก็ตรงกับตำแหน่งนักทรัพย์เขาแล้วเขาก็มีสิทธิ์ปรับชดเชยฐานปโทนะเพราะฉะนั้นในเมื่อมันต้องตีความวินิจฉัยได้แบบนี้หลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ชัดเลยว่า ให้ออกคำสั่งย้ายก่อนนะเพราะฉะนั้นจะเป็นผลดีผลเสียต่อตัวเขาอย่างไรไม่รู้ทุกคนเป็นมาตรฐานเดียวกันคือย้ายเลื่อนระดับเลื่อนตำแหน่งก่อนแล้วจึงชดเชยนี่คือข้อที่แปด ข้อที่เก้าบอกว่าข้าราชการผู้ใดก็ตามที่ได้รับเงินเดือนสูงกว่าระดับปัจจุบันคือเงินเดือนข้ามแท่งไปแล้วและบรรจุก่อนวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดการปรับชดเชยนะครับก็ยังให้มีสิทธิ์ได้รับอยู่ถ้ายังอยู่ในช่วงนะครับในช่วงหมายความว่าอะไรนี่ตัวอย่างตารางนะครับตารางเราเนี่ยนะจะมีอยู่ว่านะครับปริญญานะอย่างเช่นตัวอย่างนี้วิชาการปฏิบัติการปริญญาโทหากวิชาการคนนี้ปัจจุบันเขาดันได้รับเงินเดือนนะครับในแท่งของชำนาญการนะอาจจะขั้นที่สิบเจ็ดครึ่งเพราะฉะนั้นวิชาการข้ามไปรับชำนาญการสิบเจ็ดครึ่งนะปรากฏว่าอยู่ในช่วงที่ปรับอยู่ตามตารางนี้เขาก็ต้องได้บวกหนึ่งขั้นจากสิบเจ็ดครึ่งก็กลายเป็นชำนาญการสิบแปดครึ่งเพราะฉะนั้นการที่เขารับเงินเดือนข้ามอันดับข้ามแท่งอยู่แล้วเนี่ยไม่เป็นเหตุให้เขาเสียสิทธิ์ในการชดเชยเขายังมีสิทธิ์อยู่เหมือนเดิมแล้วอันนี้คือหลักการในข้อที่เก้านะครับแถมนิดเดียวนะการอ่านตารางนะของปีหกแปดเราจะเจออย่างนี้เยอะนะอย่างเช่นขั้นยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้าครึ่งจำนวนขั้นที่ปรับไม่มีนะแต่ดันมีขั้นปลายทางเลยคือสิบเจ็ดครึ่งนะครับตรงนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าใครก็ตามที่รับเงินเดือนปฏิบัติการขั้นยี่สิบเก้านะครับวุฒิปโทให้ปรับเป็นชำนาญการสิบเจ็ดครึ่งเลยใครก็ตามรับขั้นยี่สิบเก้าครึ่งปรับเป็นสิบเจ็ดครึ่งเหมือนกันนะครับไม่ต้องไปบวกว่ากี่ขั้นกี่ กี่เท่าไหร่นะครับปรับเป็นสิบเจ็ดครึ่งเลยนะครับ ถัดมาข้อที่สิบบอกว่าข้าราชการที่สอบคัดเลือกจากทั่วไปมาเป็นวิชาการหากได้รับแต่งตั้งเป็นวิชาการแล้วนะครับจะนำวุฒิสูงขึ้นมาใช้นะครับผู้นั้นต้องมีระยะเวลาดำรงตำแหน่งตามประกาศได้รับเงินเดือนหมายความว่าทั่วไปมาเป็นวิชาการประกาศได้รับเงินเดือนกำหนดว่านะครับข้าราชการนะที่จะเอาวุฒิเพิ่มสูงขึ้นนะประเภทวิชาการที่เอาวุฒิเพิ่มสูงขึ้นปโทมาใช้ต้องได้รับการบรรจุแต่งตั้งด้วยวุฒิปตรีมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีเพราะฉะนั้นวันนี้เดิมเป็นทั่วไปสอบเปลี่ยนสายงานมาเป็นวิชาการนะครับจะเอาปโทมาใช้ได้ต้องเป็นวิชาการมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีถ้ายังไม่ถึงหนึ่งปีนับจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดยังไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับอ่ะมาดูข้อสิบสามสุดท้ายข้าราชการผู้ใดก็ตามมีสิทธิ์ปรับชดเชยให้ปรับชดเชยให้เรียบร้อยก่อนนะครับจากนั้นจึงออกคำสั่งเงินเพิ่มการครองชีพนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีสิทธิ์ปรับชดเชยคุณต้องชดเชยก่อนแล้วออกคำสั่งเงินเพิ่มการครองชีพทีหลังนะครับจะได้ไม่ต้องแก้คำสั่งหลายรอบนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นสรุปของข้าราชการแล้วของข้าราชการเนี่ยนะกล่าวโดยสรุปเมื่อกี้คือที่มาที่ไปวุฒิที่คุณมีสิทธิ์นำมาใช้ได้คืออะไรนะครับหนึ่งนะครับเป็นวุฒิที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งนะครับจบวุฒิอะไรมาตำแหน่งอะไรตรงกันไหมวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดถ้าตรงกันใช้ได้ สองนะครับกรณีประเภททั่วไปนะถ้าคุณเป็นข้าราชการประเภททั่วไปประสงค์จะเอาวุฒิปวท ปวส ปตรี ปโท ปเอกที่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง ประเภททั่วไปตรีโทเอกตรงตามตำแหน่งเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เพราะประเภททั่วไปนะครับหลายตำแหน่งกำหนดในคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่งว่า วุฒิปวชหรือเทียบได้ระดับเดียวกันวุฒิปวทหรือเทียบได้ระดับเดียวกันวุฒิปวสหรือเทียบได้ไม่ต่ำกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับปตรีปโทปเอกถือเป็นวุฒิที่เทียบได้ไม่ต่ำกว่าปวส ดังนั้นถ้าเขามีตรีโทเอกตรงก็มีสิทธิ์มาใช้แต่การเอามาใช้ในที่นี้ใช้ได้เท่ากับระดับปวสเท่านั้นนะครับโดยนะประเภททั่วไปจะเอาวุฒิมาใช้ได้ต้องแต่งตั้งด้วยวุฒิเดิมมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับถอยจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดนะครับแสดงว่าหมายความว่าหมายความว่ากลุ่มนี้ต้องเป็นคนที่บรรจุนะก่อนหนึ่งพฤษภาคมหกเจ็ดแล้วมีวุฒิสูงขึ้นเนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับ ถัดมาถ้าเป็นข้าราชการประเภทวิชาการนะครับ ได้รับวุฒิปโท จะเอาวุฒิปโทมาใช้ณวันที่นะครับหนึ่งพฤษภาคมหกแปดต้องแต่งตั้งด้วยวุฒิปตรีมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีหรือประเภทวิชาการจะเอาวุฒิปเอกมาใช้นะครับจะเอาวุฒิปเอกมาใช้เนี่ยณวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกแปดต้องแต่งตั้งด้วยวุฒิปโทมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปีหรือแต่งตั้งด้วยวุฒิปตรีมาแล้วไม่น้อยกว่าสามปีเงื่อนไขใดเงื่อนไขหนึ่งก็ใช้ได้นะครับนับจากหนึ่งพฤษภาคมหกแปดลงไปเพราะฉะนั้นหลักการสำคัญคือหนึ่งเลยวุฒิตรงตามตำแหน่งไหมสองระยะเวลาการดำรงตำแหน่งครบตามที่กำหนดไหมถ้าครบสองหลักใช้ได้ทีนี้แล้ววุฒิอะไรใช้ไม่ได้วุฒิที่ใช้ไม่ได้คือหนึ่งวุฒิที่ไม่ตรงตามคุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง เป็นวิศวกรจบปโทบริหารธุรกิจจบปโทรัฐศาสตร์ใช้ไม่ได้ สองวุฒิที่ไม่มีสิทธิ์รับเงินตามวุฒิเนื่องจากระยะเวลาคือเป็นวุฒิที่ตรงแต่คุณมีเวลาดำรงตำแหน่งไม่ครบถ้วนเพียงพอนะครับเช่น มีวุฒิที่ตรงแต่เป็นประเภททั่วไปที่แต่งตั้งบรรจุมาแล้วไม่ถึงหนึ่งปีนับจากหนึ่งพฤษภาคมหกแปดหรือ เป็นประเภทวิชาการ ที่จะเอาวุฒิปโทที่ตรงตามตำแหน่งมาใช้แต่บรรจุด้วยวุฒิปตรีไม่ถึงหนึ่งปีไม่มีสิทธิ์ใช้หรือจะเอาวุฒิปเอกมาใช้บรรจุด้วยวุฒิปตรีไม่ถึงสามปีหรือปโทไม่ถึงสองปีไม่มีสิทธิ์มาใช้นะครับสาม เป็นวุฒิที่ตรงก็จริงแต่ได้มาหลังหนึ่งพฤษภาคมหกแปดไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับ อ่าอันนี้คือการปรับเงินเดือนชดเชยของข้าราชการนะครับ